สวัสดีครับช่องเดินขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ป้าไปซ้าย หืม ไอ้ข่อยคือเฮ็ดจังซี่เนาะ ไอ้ข่อยเนาะ อันนี้หวยออกเลยพี่น้องนี่ เก้าศูนย์
ตอนนี้สาวหน่อยปุ๊บลงปั๊บ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสาวตุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่ออาทิตย์ครับ
สวัสดีครับพ่ออาทิตย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวคน
อ้าวคนดังมาแล้วคนดังมาแล้วเร็วเร็วเร็ว มาสัมภาษณ์เนี่ย
คนดังคนดัง
คนดังคนดังโอ้ยคนดัง
โอ้ยคนดัง
เอาใช่ละ
ดังไฟบ่ค่ะ
เออ
เออลูกสาวทำอะไร
เออ
สวัสดีน้องหยก
แล้วยังกินโอ้ดีซื้อว่าฝากพอได้นี่ โอ้ยน่ารักมากเลย
ซื้อขนมกับข้าว
ถามตรงๆตอบตรงๆขึ้นมาจากของดังบ่
บอค่ะ
พี่เกา พี่เกา
บูฮูยังเลยเห็นบ่
จักผู้จักว่าเจ้าของดังเล่นบ่
บอจ้ะค่ะก็ยังเป็นยกคือเก่า
ดิ
คือดีครับ
อ่า
เอาแม่ให้ให้พ่อถามพ่อผู้รับผู้ใหญ่ถามมึง
เออ
น้องยกบุกเซเว่น
ลูกมาอาบน้ำไว้แซมมาผ้าอาบค่ะ
แค่บ่อาบน้ำอาทิตย์หนึงอาบอยู่สองเทื่อ
แซ่บบ่ฟ้าบ่
คือว่าหมานแท้หมานแล้วหมานอีกคือว่าหมานแท้
บ่มันหรอกค่ะได้มากก็โอนให้ทางบ้านหมดแล้วค่ะ
บ่ได้มาได้ทุกมื้อ
คือว่าเพิ่นหมาน
ได้มาได้ทุกมื้อในช่วงนี้
ได้จ้ะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
พ่อแม่แม่น้องอุ้งอิง
เออมามามาหลอด
ได้เพราะได้เพิ่นได้ครับมาไล่ครับพ่อพ่อแม่เอฟ เอฟ ซี อุ๋งอิง
อืมอืมอืม
คือว่าอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิงทักมาว่าน้องก็ทำดีคิดดี
เออ
ทัศนคติดีไหวพริบดี
ทุกคนสุดยอด
สุดยอดเห็นเหตุการณ์หูเหตุการณ์แล้วก็เลยแบบ ไปเอาน้องไปเอาอันน้องก็ท่าน มือนั่นกะ เอฟ ซี ทักมาหลายเมื่อคืนกะ
ให้เพิ่นสองรอบได้นี่อันนี้ให้สองบอตัวได้ให้ไปสองรอบสามรอบไป
สองคนให้สองรอบแล้ว
สองรอบสามรอบเนี่ย
เดี๋ยวมื้อขึ้นน่ะหนูไปซื้อแนวกินเนาะน้องมายางน้ำหาหนูเมีย
เออ
เออเนาะเห็นว่าอุ๋งอิงยังตามหา
แต่กับบ่กล้าบอกหยังหลาย
เออดีละ
เคิร์นไหม
ว่าแค่นี้ก็จะบิดซ้ายบิดขวาอยู่มือเดียวมือ
เขินว่าหนาสดเป็นไง
เออ
คือเก่าเลยลูกเอง ถึงจะยังไงก็ช่างแต่จิตใจดีก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย
คิดดี
โอ้โหคนไปเหมือนใน TikTok หนูว่าจังได
ทำดีมันดีแล้วลูกเอ้ย
ตอนแต่งหน้ากับตอนไม่แต่งหน้าไม่เหมือนกันเลย
เออกระซ้างมันถอด
สร้างมานั่นนั่น
แสดงว่า
แต่ว่าแต่ว่าดังกันคนคนตามหา คนตามหาเยอะมาก
เยอะ
ใน TikTok นี่ครับคนติดตามเกือบหมื่น
หมื่นแล้วค่ะ
หมื่นแล้ว
จากเท่าไหร่
จากสี่พันกว่า
คนติดตามเพิ่มเป็นหกห้าหกพันบ่
อ่าเขาตามหา
มือเดียวบ่เลย
แม่นค่ะ
หมื่นเดียว
โอ้
ขนาดผมยังมือเดียวหนึ่งแสนวิวอ่ะ
เออเออเออ
หนึ่งแสนอีหลีบอกพ่อตัว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอาจะโกหกทำไมวะ
ไม่ใช่หนูดังจริงๆนะไม่ใช่ว่าจะดังเล่นๆนะ
คือแบบว่าคิดดีทำดีนะลูก
ดังดังแค่
เอ้ย
คิดดีทำดี
หักองค์กรหัก
ดังข้ามคืนจริง คนนี้ดังข้ามคืน
ดังเพราะได้คำ
ขนาด
บอกว่าหนูตื่นขึ้นมาหนูบ่หูหยังเลย
นี่
แล้วพอตื่นบอกว่าไปเฮ็ดหยังใหม่
เออ
พ่อก็ไม่รู้เรื่องหรอก เอฟ ซี ทักมาบอก
เออ
ดังดังข้ามคืนแล้วก็มีมีช็อตให้เห็นตอนที่เอาน้องไป
มันโอนมาไล่ให้นั่น
อ่ามาไล่ให้มากกระทั่ง
ที่หน้าเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเสื้อบอลนี่หนึ่งวันนี่นี่เห็นบอลนี่
หนึ่งแสนบาทนี่
จะโกหกทำไมนี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคนเบิง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวิวหนึ่งวันภายในหนึ่งวันน่ะ
คนเบิ่งอ่ะ
อ่าอันนี้ก็คิดดีลูกคิดดีทำดีไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี มันก็เห็นเอง
ดังกับศิลปินอีก
ดังกว่า
ไม่หรอก
ดังกว่าแซมอีก
บอกแซมเขาจะบอกจักเลยนะ
หมู่บ้าน
ดังก็พูดที่เขาร้องเพลง
ตอนขึ้นเวทีไอ้แซมมาขอจับมือหนู
เออเป็นจังไงนี่เหตุผลนี่เออ
ไอ้บอกว่าเดี๋ยวดังกว่านี้แล้วบ่ได้จับมือ
เออเป็นจังไง
บอกไปตั้งต้นแต่แซม
โอ้
มันดังก็ดีดารานี่เขาท่านดารา
ได้ได้ได้
คนอะไรยังรู้จักเลย
เออนี่เป็นไงเออยังรู้จักเลยเห็นไหมนี่
น้องยกน่ะ
นี่เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเออ ดังบ่ดังก็ลองเบิ้งบานอยู่
เอาเสื้อยังมาเนี่ย
เอาละแซมก็จักบ่คันบ่ฮู้จัก
โอ้
ขนาดแซมพออาทิตย์ธนดลให้มันกระจายว่าจักนะน้องยก
ขนาดโดนยังบ่ฮู้จักแล้ว
โอ้ยมัน
โอ้เอาเอาเออ
พี่น้อง
ปา
ชื่นชมคนหมอ
อ่าตาของครับของครับ
มันสิ
โอ้บานใจแล้ววันนี้
สิตามกระจกคนนี้
หนูจะร้องไห้
โอ้คน
เสื้อยังมาเนี่ย
ดังก็แซมอีกวันเงือดไหลแซมดังแซมคุณไม่รู้จักแซมเลยค่ะ
แซมไม่เคยดังเลย
ก็จะมาเป็นพวกกันขับรถขับรถใครส่งทุเรียน
เอ้าพ่อพ่อลงเห็นยังไงพ่อเอ้ย
ที่แรกกับบลูดิ
อ้าว
เห็นเขาเกินกัน
ผู้ใด
อันอันผมคอมมอน
น้อง
ขบวน
ดัง
เอาช่องอันนี้พ่อแต่คนดังตัวเนี่ย
คนดังอีกแล้วโอ้ยมีแต่คนดัง
มอดแต่เอาเข้าไป
นอนตื่นแล้วไปเลย
เฮ็ดอีหยังล่ะ
จะไหนเสื้อวันนี้เสื้อย่างวันนี้
เดี๋ยวยัง
แต่ก่อนที่ว่าวันนี้หรอกคนยางคนมากมันยางมาหลายรอบ
คนยังรู้จักเลยคนสิงตาบางคนรู้จักเลยว่าจะไป
น้องอะไรนะ
น้องหยก
น้องหยก
น้องหยกบ่เลย
น้องนายก
น้องหยกสาวอุบล
เสื้อย่างวันนี้
คันลืมพ่อตัดออกจากกองมาเลยค่ะ
มาดิครับ
เออ
ประจำคำว่าเด้อก็คือเก่าอย่าลืมอย่าหยังอย่าเพราะว่าทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปว่านะไว้กูเลยเนี่ย
ไม่รู้ดีอยู่แล้ว
มันไม่ทนนะเห็นไหมแต่ละคนเห็นไหม
หนูเป็นคนดีอยู่แล้วแต่หนูมึนนิดหน่อย
เออเต้นเก่งไงเต้นเก่งคือเก่า
ไปน้องบรรลุปี
เห็นบ่ ตัวอย่างเนี่ยเห็นบ่แดนเซอร์โน่นนี่นั่นแหละแต่ละคนไม่ได้เอ่ยซื้อหรอกแกเห็นบ่พ่อเหลืองแล้วเป็นจังไงเงียบกิ๊บแล้วหายไปเลยเห็นบ่น่ะอยู่สาวน้อยบ่ได้เขาต้อง คือเก่าเขาเป็นจังไงกันนั่นแหละ พอพ่อแม่แม่มันเห็นเทวดามันเห็นคนเห็นกับเทวดาเห็นเนาะ
แมนคิดเฮ็ดรถเฮ็ดรถยังเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถ
เคยเห็นแบบใดก็เห็น
เขาไม่ได้เจาะจงเขาเห็นสุคนนั่นแหละสุดยอดเลย
สุดยอดแล้ว
เสื้อยังมันเห็นนาน
เรือยังวันเจ้าของดังวันนี้
ลางหนูกับเป็นหนูคือเก่า
เออนี่แหละ
ก็จะ
เป็นตัวตัวของตัวเองดีกว่า
เออในลาก็คิดดีทำดีลูก
ดีแล้วดีแล้ว
เข้าหน้าเข้าหลังไม่ได้อย่างลูกคือว่าท่ารีบลงมาก่อนลูก
มาเอา มันจะบ่แม่นหนู
เออ
ถ้าดิบได้ที่มัน
ปากมันงามงามเลยนะแต่ว่าเป็นยังดอก บ่ต้องยังดอกคือเก่าเลยที่ต้องมีลูก
อ่ะไปน้องบัดนี้ผมก็จะได้ไปเดินทางต่อได้บัดนี้ไป
แจ็คโลแล้วมั้งเนี่ย
ร้อยห้าสิบเก้าโลครับ
ร้อยห้าสิบเก้าโลนะเราไปเล่นกันที่ไหน
ที่เอ่อตำบลหนองแค
สีสไลด์
สีสไลด์ครับ ไป
เอามามามา
เอามาฝากติดต่อทางเฟซบุ๊กมีบ่
มามาเออ
เฟซบุ๊กมีไหมหรือว่าพ่อแม่อยากเห็น
นี่เอามาเอามาเอามา
ยังอีก
ห้องนอกห้องนอกนี่กัน
นั่งอย่างนี้อย่าโตเร็วๆอยู่
หนึ่งวันห้าพันคนติดตามโอ้บ่ธรรมดานะพี่น้อง TikTok จากสี่พัน
เฟซบุ๊กนะครับ อันนี้ TikTok ป้าสิบเคแล้ว
เอาเอารูปโปรไฟล์ครับตอนตัวจริงก็ไม่คือกันไหม
ฝากนั่นด้วยค่ะ
เออ เอามาดิฝากเอาฝากงานมียังฝากพวกพ่อแม่
ฝากพ่อแม่
ทุกคนในที่ทำไมอ่ะ
ขอบคุณเยอะนะ
มามา
ขอบคุณอย่างเดียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะที่ฮักและเอ็นดูอีหลาแล้วก็มาไล่นำใจที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาอีหลากระดาษเก็บเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ
อันว่าสู้บนพระน้ำแน่ว่าเป็นแดนเซอร์รุนไป
เพิ่งมาเป็นปีนี้ปีแรก
สุดยอดสุดยอด
อีกสี่เดือนก็ครบ
เอาคือไอ้ตัวนี้ไอ้หัวแต่ว่าเป็นหมอลำ เอาหนาคือหมอลำบ่
บอผู้เพลงหูจัก
ค่ะมาไล่ที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มาเล็กๆน้อยๆนี่หนูก็จะเก็บไว้เป็นมาไล่มือปิดวงด้วยค่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอดี เดี๋ยวพ่อก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่า
ดีดี
น้อยนะคะแดนเซอร์จะมีชื่อเสียง
ฟังฟัง
แต่จะมี คนหาคนเอ็นดูปานนี้นะคะหนูก็บ่คิดว่าหนูดังดอก
เพิ่นกับเบิ้งเนาะเพิ่นกับเบิ้งนะผู้ใดนั่นหมู่เพิ่นก็นั่นล่ะ
ถ้าผู้ใดเห็นหนูตั้งแต่คลิปแรกที่พ่อตุ๋ยมาไทยหนูสัมผัสที่เขามาโดนนะคะหนูก็ยังเป็นหนูคือเก่าอยู่ค่ะ หนูบ่ทันเปลี่ยนไป
ว่ากันยังคือเก่า
แต่นั่นคือเก่ายืมเงินแล้วบ่ขึ้นจะเครือคือเก่าอยู่
พ่อหรือเปล่า
บอตุ้ยบอตุ้ยเออเออ
พ่อหรือเปล่า
บอตุ้ย
เอออย่าเมา
เออตุ้ย
เอาเป็นมาขอบคุณแอนแอนบอสโจเนาะอุ๋งอิงขอบคุณทุกคนศิลปินทุกคนแล้วก็ นี่แหละเอา
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนหนูแล้วก็ support หนูมาโดยตลอดนะคะ
จำไว้เด้อฟังพอที่พอเด้อก็คือว่าน่ะเนาะดังแล้วจะเหลือเขาคือเก่าเนาะนี่แหละใครน่ารักก็นี่แหละ
นี่นะคะหนูจะบอกไว้ก่อนว่า ความดังไม่มั่นคงเท่าความดี
ไป
เย้สโลแกน โอเคโอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเดินทางแล้วครับ